ครับผม
คนแรกของเราเป็นยังไงอะคะถูกอกถูกใจไหม
yes ถูกใจครับ ก็บอกว่าถูกใจ เอาพี่กบก่อน เอาถูกใจไหม
จากดินจากดินสู่ดาวของจริง
อ่า
อ่า สู้เขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเราอยู่ในทำชนบทแล้วเราแบบสู้ยิบตาคนนี้จะเป็นคนนั้นอ่า
คือเราบอกว่าเราใช้นโยบายปั้นดินเป็นดาวอ่านะครับ
สู้ดาว
แล้วก็เราคิดว่าตอนนี้มองคู่แข่งแล้วสี่ห้าจังหวัดที่ออกมาแล้วเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าทำยังไงให้ Universe Phuket อ่ะมีตัวตน เพราะฉะนั้นน่ะตัวตนที่เราจะสร้างเขาเนี่ยบางทีมันก็แบบเฮ้ยไหวไหมหรือไม่ไหวไหวไหมหรือไม่ไหว สุดท้ายเราก็ต้องมาจบกันที่ว่า แบบนี้แหละปูปลาร้าเนี่ยคนชอบ เพราะฉะนั้นเอาปูปลาร้าไปสู้ ไหนๆเขาจะมีอินเดียไหนๆเขาจะมีชาตินู้นชาตินี้มา เอาไทยนี่แหละวะไปสู้เลยเออ
ทำไมเรามองว่าเป็นการปั้นดินเลยคะ
เพราะว่าจริงๆน้องมาจาก zero นะครับ ประวัติน้องถ้าเราฟังจริงๆก็ไม่อยากดราม่าอะไรกันมาก แต่ว่าเราแค่มองว่าน้องมีความมุ่งมั่นใจรักที่อยากประกวด เขามาประกวดครั้งแรกกับพี่เนี่ยคือแกรนด์ภูเก็ตปีก่อน
คือแกรนด์ภูเก็ต
ถ้าน้องจำได้ แล้วเห็นไหมว่าเวลาเขาออกมาเนี่ยสายตาทั้ง queen ทุกคนตามแกรนด์นะฮะก็มองเขาตลอดพี่วัดก็ยังชมว่าเด็กคนนี้ดี เราก็มีหน้าที่ที่จะมาเกลาเขาต่อ
ใช่ทั้งที่เป็นการประกวดครั้งแรกเนาะ
วันนี้ใช่ ใช่แล้วทั้งทั้งที่เขาไม่เคยประกวดมาเลยนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง พี่จะบอกเลยว่าจริงๆอ่ะชอบเขาตั้งแต่คราวที่แล้วที่แกรนด์แล้วก็บอกเขาว่าขอเก็บไว้ก่อนสักสองปีได้ไหมเอามาบ่มแล้วมาทำนู่นทำนี่ให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาสู่สายตาชาวโลกแต่เด็กนะคือความฝันเขาอ่ะมันไม่หยุด เราจะไปหยุดเขาก็ไม่ใช่เรื่องเพราะฉะนั้นเขาก็แหกกฎกติกาว่าเขาอยากลง
เขาอยากลง
ก็ต้องเป็นชีวิตเขาเขาอยากลงเราก็ให้เขาลงแต่เราก็บอกแล้วว่าลงเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอยู่จะได้มงหรือไม่มงนะเพราะว่ามีคนอื่นที่เขาติดต่อมาเขาอยากลงของเราแล้วมีความรู้สึกว่าหนูจะสู้เขาได้เหรอเขาก็บอกพี่คำเดียวว่าหนูก็เอาความเป็นดินของหนูไปสู้เราบอกโอเคถ้าดินเธอดีปุ๋ยดีก็ก็เจริญเติบโตก็ว่ากันไป
แต่ว่าเดล เทสใหม่ของภูเก็ต
เทสใหม่
ใช่
เลย
พี่ถึงบอกว่าทุกคนบอกว่า Taste ภูเก็ตคือหนึ่ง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 ไปอ่า
คือลูกครึ่งอะไรอย่างนี้
ลูกครึ่งนู่นนี่นั่นแต่เราก็คุยกับพี่กบวันนี้ก็นั่งคุยกันเมื่อคืนตอนดูน้องซ้อมก็คุยกันว่า เฮ้ยเอาไงอ่ะคือจริงๆเอาบอกตรงนะน้องๆก็รู้ว่ามันไม่มีใครโดดเด่นหรอกมันไม่มีใครโดดขึ้นมาที่เราสามารถจับได้ว่าอ่ะคนนี้แน่นอน วันนี้ก็เลยคุยกันว่าวัดวัดกันที่คำตอบวัดกันที่ไหวพริบวัดกันที่ you handling บนเวทีได้หรือเปล่า
ครับคำตอบเนื้อหาก็ผมว่า
วันนี้ที่คำตอบสามคนอ่ะก็พอๆกัน
พอๆกัน
พอๆกันในที่แบบว่าอีกคนหนึ่งพูดภาษาไทยอีกคนหนึ่งพูดภาษาอังกฤษแต่ถ้าน้องเอามาแปลมันก็ใกล้เคียงกัน ไม่ไม่มีอะไรแตกต่างกันเยอะ
เหมือนเหมือนครั้งนี้เป็นการหักปากกาเซียนเลยก็มองว่าน่าจะเป็นลูก
ใช่ ทุกใช่เมื่อกี้นี่เข้ามาพี่เต็มเลยบอกทำไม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 มีความเชื่อมั่นทำไมเยอะเราก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรทุกคนมีความคิดแตกต่างกันแต่เมื่อเราคิดว่าเราตัดสินใจแล้วเรามองน้องออกแล้วว่าวันเนี้ยยังนั่งแล้วคุยกันว่าพรุ่งนี้งานแรกที่จะไปกรุงเทพ เป็นการโชว์ตัวครั้งแรกของเขาเราก็เลยวางแล้วว่าถ้าเราเด็กคนนี้ไปพรุ่งนี้หนึ่งช่างแต่งหน้าใหม่ทรงผมต้องเปลี่ยนนิดนึงแล้วก็สีหน้าทาปากชุดเชิ้ตทุกอย่างต้องจัดใหม่ทั้งหมดพี่ถึงบอกว่าคราวที่แล้วที่พี่บอกว่าเราไม่สามารถไปไปจัดคนนี้คนนั้นให้ทำนู่นทำนี่ได้เพราะเดี๋ยวจะไม่แฟร์กับน้องๆหลายท่าน หลังจากวันนี้พี่สัญญาเลยว่าหนูจะเห็น new look ของเดลแล้วก็จะสวยทุกวันทุกวันขึ้นเรื่อย
จะจับน้องแปลงร่างใหม่เลยเหรอคะ
ๆใหม่ครับใหม่คือดั้งเดิมเขาก็มีทุนอยู่แล้วนะ
ก็สวยอยู่แล้วอืมครับ
วันนี้ที่คุยกับพี่วัดก็คือชอบที่คือหนึ่งเนี่ยความสูงอะ ค่าใครค่าเขาไม่ได้อยู่แล้วสองหุ่นก็ดีฟิตอีกนิดหนึ่งสามทำผิวหน่อยสครับนู่นนี่นั่นแล้วก็หน้าหนึ่ง ลักยิ้มเขามีเสน่ห์นะเขาเป็นคนที่มีลักยิ้มและมีเสน่ห์ขอปรับนิดหนึ่งนู่นนี่นั่นเดือนกว่านะคิดว่า แซ่บแน่นอน
แล้วก็ฝึกฝึกคำฝึกตอบคำถามให้คมคมขึ้น
ใช่แล้วก็มีเจอละเจอเจอเชอเอมแล้วเมื่อกี้ซื้อคอร์สแล้ว
น้องเชอเอม
อยากให้
ก็แปลว่าจะส่ง
อยากให้เชเอมมา train เหรอคะ
ให้เชอเอม train ให้
ใช่
จะส่งให้เชเอ็
ครับ
เพราะว่าจะ
มที
ใช่ครับ
train เป็นระยะสั้นและระยะยาวนะครับคืออันเนี้ยพี่คิดว่าเป็น
คุยคุยกับนางแล้ว
benefit ที่พี่ก็อยากให้เดลเขาเหมือนกันเพราะว่า เด็กเข้ามาซื่อๆแล้วเรามีความรู้สึกว่าเขามีความตั้งใจมาก
ค่ะ ค่ะ
กับการที่จะให้เขาไปจ่ายเงินน่ะไปเรียนน่ะไม่มีหรอกเพราะว่าเขาเองอ่ะเขาก็ยังยังไม่ได้มีรายได้อะไรขนาดนั้น
ค่ะ
เราก็หมายความว่าตอนนี้เอาเราเอาเข้ามาแล้วเราก็ถือว่าเราสนับสนุนเขาเมื่อกี้ก็คุยกับน้องเจมส์แล้วว่าเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวถามคุณปูว่าคอร์สมันเท่าไหร่ในระยะสั้นระยะยาวเพราะว่าจริงๆเราอาจจะต้องใช้คอร์สเร่งรัดเพราะว่ามันใกล้แล้วเดือนกว่าๆเองเพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งที่คุยกับน้องเจมส์เมื่อกี้ว่าหนึ่งเนี่ยน้องเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีความมั่นใจ
ค่ะ
เหมือนไม่ฉะฉานไม่นู่นไม่นี่อะไรเงี้ยก็ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากเนี้ยพี่ถึงบอกว่าเรามาดูกันว่าพัฒนาของเดลจะเป็นยังไงนะครับ
คือต้องยอมรับว่า feedback ตอนที่ตอบคำถามรอบสาม
ครับ ครับ
น้องโดนคอมเมนต์ว่าแบบน้องช็อตไมค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราพอจะทราบ
ใช่ใช่ใช่
feedback นี้ไหมคะ
ใช่ ก็ทราบครับก็ก็ก็ดูนิดหน่อยครับก็ก็ดูดูแล้วก็ถ่ายดูตลอดดูดูตลอดจริงๆถ้าถ้าเอาง่ายๆนะสามท่านน่ะก็ก็มีบ้างนิดนิดนะแต่ว่าอ่ะเราเข้าใจในบริบทหนึ่งแต่แค่ว่าทำไมเราถึงพิกเขาเพราะว่าเรามององค์รวมทั้งหมด
ดูนิดหน่อยครับเมื่อกี้ก็ดูกัน องค์รวมครับ
เราองค์มององค์รวมทั้งหมดว่าอะไรที่มันสามารถ outstanding อ่ะ
อืม
สามารถที่ยืนหรือเดินออกมาเนี่ยเฮ้ยอย่างน้อยความสูงอ่ะคุณเห็นเขาอยู่แล้ว แต่ไกลเลยสองรูปร่างสามสีผิวเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากเนี้ยอยู่ที่เราขัดเกลาเขา
อืม
ที่สำคัญที่สุดพี่ถึงบอกว่าทำไมถึงถึงติดต่อเมื่อกี้เดินหาน้องเชมเลยว่าน้อง กับพรุ่งนี้เพราะน้องอยู่กรุงเทพด้วย
อ่า
เลยบอกว่างั้น connect เลยนะ
อ่า
ลุยเลยอืมก็เวลาเราน้อยไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำสุดสุดเท่าที่เราทำได้ส่วนน้องจะไปยืนดู
ตำแหน่งไหน
ตำแหน่งไหนนั่นพี่ไม่ไม่เป็นไรเลยแต่ขอให้เราทำให้สุดแค่นั้นเอง
ก็ไม่เป็นไรครับ
จุดเด่นของเดลคืออะไร และจุดที่น้องแบบรู้สึกว่าจะคือจุดอ่อนนะคะคืออะไร
อืมอ่ะ
จุดเด่น
เอาเอาเด่นก่อนก็ได้ค่ะ
เด่น
จุดเด่นรูปร่างหน้าตาท่วงท่าการเดินผมรู้สึกว่าคนนี้ถ้าเอาไปแข่งอ่ะมันสะใจ สะใจแฟนนางงามสะใจคนดูแบบ นี่แหละต้องแบบนี้ต้องเดินแบบนี้ต้องหน้าแบบนี้อ่ามันเป็น feel แบบนั้นจุดจุดจุดด้อยก็ก็เรื่องการพูดที่ยังไม่คมผมแต่ผมรู้สึกว่าน้องพูดได้แต่ว่าอาจจะ
ใช่
ขึ้นต้นตรงเนื้อหาการจบอาจจะต้องมี dynamic ในการพูดแล้วก็จบให้สวยมีหมัดเด็ดที่คนพูดจบปุ๊บคนตบมือได้อะไรอย่างเงี้ยครับต้องต้องฝึกตรงนี้เพิ่ม
อืม ใช่ คือ อันเนี้ยอันเนี้ยจุดด้อยเนี่ยเรารู้มาตั้งแต่น้องอยู่กับเราตั้งแต่แกลน
อ่า
รู้รู้เลยว่าน้องคนนี้อาจจะด้อยในเรื่องของการพูดในการ speech แต่มันก็มีจุดเด่นของเขาพี่บอกว่ากายหยาบเนี่ยปฏิเสธเขาไม่ได้นะครับกายหยาบนี่คือ เดินออกมาคนต้องอู้ต้องมองก่อนอันนั้นนะคือจุดที่เราชอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้เราก็รู้แล้วว่าจุดด้อยเขาคืออะไรจุดเด่นที่เด่นอยู่เราก็พยายามเสริมให้มันเด่นยิ่งขึ้นส่วนจุดด้อยเราก็พยายามพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นครับผม
อย่างไพลินค่ะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวเต็งก็หลายคนก็คิดว่าน้องก็มีสิทธิ์จะมงเหมือนกันทำไมน้องทำไมมงหลุดมืออ่ะพี่พี่
ใช่ คือหนึ่งนะครับพี่ว่าหนึ่งเราเข้าใจว่าน้องเกิดอุบัติเหตุในเรื่องของเท้านะครับอันนี้ก็ก็เลี่ยงไม่ได้ บนเวทีเนี่ยก็ถึงบอกว่ามันต้องตัดสินจาก performance จริงๆนะครับวันนี้ก็ยังติดพี่ก็ยังติดในเรื่องของการเดินน้องเหมือนกัน นะครับตั้งแต่รอบแรกตั้งแต่ชุดว่ายน้ำคือจริงๆอ่ะพี่บอกทุกคนตั้งแต่สิบสามคนก่อนออกเนี่ย พี่ให้จะให้รางวัลพิเศษนะเพราะอยากให้หนูเดินให้ fierce
อืม
อยากให้ใครที่แบบ fierce ด้วยชุดว่ายน้ำเออเพราะว่าชุดว่ายน้ำเนี่ยเพลงหน้าเดินไหมเพลงหน้าเดิน
อืม
กราฟิกดีเพลงหน้าเดิน สองพอชุดราตรีอะไรเกณฑ์ต้องมีความสง่าเราแค่มีความว่าเข้าใจว่าน้องอาจจะปวดเท้าน้องจะ
อืม
เออเราเข้าใจในบริบทเข้าใจเลยแต่ว่าทุกอย่างมันจำเป็นที่จะต้องตัดสิน performance บนเวที นะครับเราไม่สามารถว่าโอเค accept ว่าสำหรับพี่นะว่า accept ว่าโอเคคนนี้ป่วยนะคนนี้ป่วยนะให้เขาเถอะเดี๋ยวก็ไปพัฒนาต่อ
อืม
พี่ว่ามันอาจจะไม่แฟร์กับคนที่เขาทำเต็มที่แล้ววันนี้เขาอาจจะผิดพลาดตรงนี้ตรงนั้นแต่ องค์รวมทั้งหมดมันดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ตอนนี้คู่แข่งเรามองว่าใครน่ากลัวสุด
ตอนนี้ตอนนี้เหรอฮะ
ในในเวทีการประกวด
ในเจ็ดแปดคนที่ได้มา
ก็ต้องวีนาครับ
อ่า
เขาบอกว่าสู้นะ
น้องเขาบอกว่าเขาสู้ได้
สู้ได้
โอเค
ก็ก็ดีครับถือว่าน้อง
กลัวไหมคะ
อืม
พี่ดีก็ส่งเต็มที่ครับ ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้
<laughs> ใช่ใช่
หลายคนก็คาดหวังว่าแบบทีมภูเก็ตจะสามารถแบบเจียระไนเพชรเม็ดนี้ให้แบบ
อ่า
ใช่ครับก็ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายความ
ให้ให้ได้มาก
คืออัน
สามารถเรา
เซอร์ไพรส์ให้แฟนเซอร์ไพรส์แฟนนางงามอะค่ะเซอร์ไพรส์ให้หน่อย
เนี้ย
ได้ครับ
เซอร์ไพรส์ว่า
เซอร์ไพรส์แบบปั้นเพชร
ทำให้ทำ
เหมือน
ไงอ่า
เหมือน
ไม่
ได้
ปั้นน้องให้แบบ
พี่ถึงบอกว่าคอยดูเถอะครั่บเพราะว่าเวลาระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่าวันนี้ก็ได้อะไรหลายๆอย่างจากคุยกับ
ใช
Big Boss นะครับเราก็ปรึกษา Big Boss หลายๆอย่างแล้วก็เราก็มารวมในเรื่องความคิดหนึ่ง สอง สาม สี่สัญญากับแฟนนางงามเลยว่าคุณจะเห็นลุคใหม่ของเดลแล้วจะเห็นการพัฒนาที่มีความรู้สึกว่าโอ้โห ไอเด็กคนนี้มันเป็นม้ามืดได้นะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าอีกนิดนึงเพราะว่าเรามีกลเม็ดในเรื่องของการขายของน้อง ตอนเนี้ยมีก็มีมีละมีหนึ่งสองสามมาแล้วเราก็ถือว่าเดี๋ยวเราฟอร์มทีมกันแล้วหลังจากนั้นนั่นคือเรื่องของการ pushing น้องแล้วครับ
แปลว่าเราเห็นอะไรในตัวน้อง
พี่ว่าเราเห็นความสู้
เดียวใช่ไหมความสู้
พี่เห็นความสู้
ตอนนี้น้องการตอนนี้น้องการเต็งแล้วค่ะเต็งสองแล้วค่ะตอนนี้
เต็งแล้วค่ะแบบเออ
ตัวเต็ง
คือคือพี่แค่มีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้มองกับเขาว่าคือเด็กมันสู้นะแต่แค่มีความรู้สึกว่า
ไม่ลอง
mindset เขาอะหนึ่งเนี่ยเดลเนี่ยเขาจะไม่เคยเจอใครเขาจะมีเป็นเด็กจะบอกว่าเด็ก
เด็กต่างจังหวัดที่เรียบร้อยอะครับ
เออที่เรียบร้อยจิตใสใสเลยเงี้ยละ
ที่แบบว่าอยู่ในโอวาทของผู้ใหญ่ตลอด
ใช่คือใครพูดอะไรอ๋อค่ะอ๋อไม่หรอกค่ะค่ะอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้เมื่อกี้ก็ได้หินตัวหนึ่งจากบิ๊กบอสเลยนะ พี่ณวัฒน์บอกพี่ว่าพี่คิมใช้คำพูดนี้กับผมให้เอาคำพูดผมไปใส่ในสมองเขา ผมพี่บอกว่าได้แต่ไม่บอกว่าคำอะไรนะฮะ
ไปพูดให้อยากรู้เลย
อยากรู้เลยพูดขนาดนี้
ไม่ได้เดี๋ยวเราดูว่าอีกหนึ่งเดือนเนี่ยถ้าเขาเปลี่ยนเดี๋ยวพี่พี่จะมาบอกว่าอ๋อเพราะ
เป็นนางร้าย
อ๋อ
คำพูดนี้แหละ
ไม่ถ้าพาดหัวขนาดนี้ก็บอกเลยเนาะ
ดีไหม
นี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าพูดว่าอะไร
ไม่คาดหวังน้อง
ครับ
ว่าแฟนนางงามเชียร์บอกว่า น้องอ่ะเป็นมวยถูกคู่กับวีนาตอนนี้มันทำให้เรากดดันมากขึ้น
ไม่ไม่กดดัน
จริงๆไม่กดดันเลยอันเนี้ยพี่ถึงบอกว่าดีนะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่สูง เราอยู่ที่ประมาณตอนนี้เราเริ่มต้นกับการที่เรามาเรื่อยๆเป็นกราฟพุ่งมาเรื่อยๆอ่ะพี่ว่ามันสนุก
ใช่ ขอวิ่งไปเรื่อยให้แบบสนุกสนานดีกว่าเอ
ใช่อ่าเคยครับนักยินจ้ะม้าตีนปลายอ่า
อ
คำนี้หรือเปล่าคะที่พี่ณวัฒน์บอก
คือการ
เออ
คือการต้องสู้กับตัวเต็งที่เขาทุกคนยกให้พี่นางตัวเต็งอะเนาะตอนเนี้ยการต้องเออการต้องสู้กับตัวเต็งอะค่ะเราในฐานะที่เป็น
ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจเลย
PD
พี่ว่าไม่กดดันนะครับ
มันมีความ
ไม่เป็นไรยิ่งยิ่งยิ่งไม่กดดันเลยครับ
คือไม่กดดันเลย ไม่กดดันเลยเพราะว่าอ่ะ
ใช่
พี่จะบอกว่าถ้าชนะก็ดีไปถ้าแพ้ก็เสมอตัว
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่มีแรงกดดันกับผมเลยผมแค่มีความรู้สึกว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปทีมภูเก็ตก็จะรวมพลังรวมทีมกันเอากลเม็ดทุกอย่างที่เราเคยฟอร์มเลยเคยทำให้น้องๆทีมภูเก็ตหลายท่านประสบความสำเร็จมาแล้ว
ใช่
ค่ะ
เราก็จะมาใช้กับเดลส่วนของเดลเนี่ยเราอาจจะต้อง push มากหน่อยเพราะว่า mindset ของน้องเนี่ยยังยังค่อนข้างที่จะแบบนิ่งๆ
นิ่งๆเรียบร้อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องต้องใส่ word นี้เข้าไปครับ
รุ่นพี่คนไหนที่จะสามารถแบบว่าช่วย grooming น้องเดลได้บ้างครับที่แบบมองไว้ที่แบบจะมาช่วย
จะเอาชาลีน่าดีไหม <laughs> ไม่ใช่
ไม่ผมตอนแรกมองว่าจะเอาจะเอาเชอเอมกับมาลินมาช่วย
ใช่ คือคือเชอเอมเนี่ยเชอเอมเนี่ยคือติดต่อแล้วเมื่อกี้พอได้ปุ๊บพี่ไปหาน้องก็เลยมีเลย
เชอเอมมาลินกับชาเบลเดี๋ยวให้มาช่วยกัน
แล้วก็ใช่กดเชอเบลเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการไลฟ์ขาย
การขายของมาลินก็เรื่อง energy
อืม
อ่า
แสดงว่าจะดึงคนที่มีศักยภาพด้านต่างๆ
ใช่มาร่วมกันครับเพราะว่าจริงๆเราจะบอกว่าเรากับคู่แข่งอ่ะเราก็เคยเรียนรู้น้องมาหนึ่งปี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็
เราก็รู้รู้ใช่ไหมว่า
รู้ว่า รู้ว่าอะไรจุดไหนจุดไหนจุดไหนเพราะฉะนั้นน่ะเราก็คิดว่าเราก็เอาจุดเหล่านั้นน่ะเอามาใส่ให้กับเดลแล้วก็ดูว่าน้องแต่ตอนนี้ก็อยู่ที่น้องนะว่ารับได้มากน้อยแค่ไหนเพราะเรามีเวลาแค่เดือนกว่าพอเดือนกว่าเนี่ยถ้าเด็กมันมีความรู้สึกมันสู้แล้วมันรับได้เมื่อกี้พี่ยืนตบหลังตอนถ่ายเวทีตอนวิดีโอเอ้ยถ่ายรูปอ่ะพี่บอกว่าหนูจะต้องทำงานหนักตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเขาก็บอกค่ะคำเดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะอะไรเงี้ย
เขา มงแกนแล้วมง เอ็ม ยู ที ก็จะเอาด้วยไหมคะสำหรับปีนี้
สามปีติดได้ไหมคะ
ถ้าถ้าได้ก็จะเอาครับอ่าถ้าเขาให้ก็เอา
อ่า คิดคิดคิดว่าเราทำได้ไหมคะ
ถ้าถ้าเขาให้ก็เอาอะไรนะครับ
คิดว่าเราทำได้ไหมคะ
คิดว่าทำได้ไหม
คือตอนเนี้ยเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดดีกว่าแล้วก็เราก็มองถึงสูงสูงไว้นะเพราะหลังจากเนี้ยเราไม่มองต่ำแล้วเราจะมองสูงขึ้นกว่าเดิมแล้วเพราะเรามีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้ถ้าปั้นมาเนี่ยพี่ว่ากระแสเชียร์มัน แล้วน้องเป็นเด็กหน้าใหม่เป็นเด็กอะไรที่เพิ่งได้นี่เพิ่งเริ่มเองอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่า คนเชียร์มันสนุกนะเอออย่างพี่เองเวลาเชียร์บอลอ่ะบางทีพี่ก็ชอบเชียร์บอยรองบอลรองใช่ไหมเอออะไรเงี้ยอุ้ยไม่ใช่
อ่า
แต่ตอนนี้ไม่ลองแต่ตอนนี้ไม่ลองแล้วนะคะ
ไม่ลองเลยครับ
ไม่ลอง
เลยครับ
เต็ง
โอ้
อืมพยายามนะพยายามพยายามดีเนาะเพราะจริงๆอ่ะเมื่อเมื่อเช้าเราดูเรตติ้งที่เขาคนเข้ามาดูก็เยอะขึ้น
ดีใจแทนน้อง
หลังจาก prelim กระแสตอบรับคนก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อเช้าก็บอกพี่กบว่าเฮ้ยดูดิเออ
เมื่อเช้าเรายังไม่เคาะเลยนะครับยัง
อันนี้
เมื่อเช้าไม่
ยัง
เป็นการอันนี้เป็นการเคาะวินาทีสุดท้ายจริง
สุด
ใช่
เป็นปีแรกที่เคาะวินาทีสุดท้าย
ไหมคะ
ใช่เป็นปีแรกจริง
ก่อนหน้านี้เรื่อง
ก่อนหน้านี้มีในใจ
แปลว่าแปลว่าโพลมัน
ใช่
เปลี่ยน
เปลี่ยนตลอด
มันมันสองคนนี้แหละครับดีมากเลยต้องบอกตรง
จะบอกเลยว่าตั้งแต่เก็บตัวมาเนี่ย มาตลอดเลยนะแล้วเพิ่งมาเปลี่ยนเอาวันเนี้ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมั้ง
แปลว่า
ๆวินาทีสุดท้าย
วินาทีสุดท้ายจริงๆจริงๆครับจริงๆเพราะจริงๆชื่อเดิมน่ะยังอยู่ยังอยู่ชื่อเดิมเพิ่งมาแก้เอาครึ่งนาทีสุดเอ้ยครึ่งชั่วโมงสุดท้าย
น้องปากได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่คือไม่ได้ปรับได้ขนาดนั้นแต่พอมามามาแค่มาคิดรวมรวมว่าองค์รวมทั้งหมดน่ะถ้าเราจะเอาไปสู้จริงๆอ่ะ เฮ้ยมันต้องเอาแบบว่าแซบๆดีกว่า
มันต้องเอาแบบไหน
เดินออกมาว้าวเลย
จบเลย เดินคือพี่เหมือนบอกว่ากายหยาบเขาอะหนูปฏิเสธไม่ได้เลยนะแค่เดินออกมาทุกคนจะต้องหันมามองโอ้เอ๊ะนิดหนึ่งป่ะอู้อะไรเงี้ยซึ่งเราอยากได้อย่างนั้นถ้าไปต่อไม่สุดก็ไม่เป็นไรแต่มันเชียร์สนุก
ใช่ผมเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าเชียร์มัน
เชียร์มันแน่เชียร์มันแน่เหมือนเชียร์บอลน่ะเชียร์มวยอ่ะมันแน่เพราะเด็กคนนี้ใส่อะไรไปรับหมดแล้วเรามีความรู้สึกว่าหนูหันซ้ายไม่ใช่บอก
ใช่ครับ ใช่
robot นะแต่หันซ้ายหันซ้ายที่บอกฟาดเลยลูกฟาดเอออะไรเงี้ย
แต่เขาก็ลุคลาตินนะคะหลายๆคนก็รู้สึกว่าแบบลุคลาตินนะลุคแบบสวยคม
ใช่ พี่ว่าใช่อันเนี้ยอันหนึ่งที่เราเลือกคือสวยคมแล้วก็เป็นลาตินเราคิดว่า คือจริงๆอ่ะ taste ภูเก็ตอ่ะทุกคนบอกลูกครึ่งผิวขาวนู่นนี่นั่น
ไม่ไม่หรอกสุด
ปีนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่า
ในภูเก็ตคือต้องต้องจึ้ง
เออภูเก็ตอ่ะ
โดดเด่น
หลังๆเนี่ยเราแค่มองว่าอันไหนที่มันจึ้งอันไหนที่มันแซ่บเอาเหอะเออเอาเหอะเออจริงจริง
ใช่เอาที่เอาคนที่โดดเด่นแค่นั้นนะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นการตอบโจทย์เจ้าภาพด้วยใช่ไหมครับที่เราจะเป็นเจ้าภาพด้วยอยากให้เชียร์สนุกเชียร์มัน
จริง ใช่ ใช่ ถูกต้องอันนี้อันนี้ถูกต้องอันนี้เราคิดข้ามช็อตไปแล้วนะเราคิดข้ามช็อตไป
ใช่ผมอยากให้ทุกคนเชียร์สนุก
เอ็ม ยูที
ไป
ใหญ่เลยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเพราะว่ามาแล้วเจ็ดสิบเจ็ดคนทำก็เจ็ดสิบเจ็ดคนจังหวัดทำอะไรที่ทำให้ลูกสาวเราเกิดเราก็ต้องทำอืม
เพราะว่ามันการว่าการเลือกเดลคือการออกจาก safe zone ของทีมภูเก็ตนะคะ
ถูก
ใช่
ถูก
ผมก็เลยเหมือนกับเอาสนุกเอาไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว
ถูก อ่าอันนี้น้องพูดถูกอันนี้น้องพูดถูกเพราะทุกคนคิดว่าภูเก็ตเป็นอะไรที่ safe zone เอาสวยๆเขาก่อนนู่นนี่ไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าโมเมนต์นั้นไว้ทีหลังไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่ปีนี้แซบครับพี่บอกเลยว่าถ้าได้คนนี้มาแซบแซบเดี๋ยวเอา
ค่ะ
ให้ดื่มเยอะๆจะได้ฝน ไม่ใช่ <laughs> หัวเราะที่ผิด
อ่ะ ฝาก ฝากติดตามค่ะเชียร์ สาวคนใหม่
ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาจากกรุงเทพแล้วก็ดีใจมากดีใจมากที่ให้เกียรติทีมภูเก็ตให้เกียรติภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็หวังว่าเราก็ยังเจอกันอีกใน
ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนเลยครับพี่
เอ็ม ยูที
ในอีเวนต์อื่นๆของนางงามนะครับ
Thailand แล้วก็เอ็มยูใหญ่นะครับขอบคุณน้องๆมากๆมีความสุขมากๆ
พร้อมหรือยังคืนนี้
คุณพร้อมหรือ ยัง
After Party นะครับ
ดนตรีพร้อมแล้วนะฮะข้างบน ขอบคุณทุกคนมากๆมากขอบคุณทุกคนนะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ครับ
happy happy happy
happy ครับ
happy